ฟาร์มที่ไร่ภูตะวันของผมเนี่ยปลูกเกษตรอินทรีย์เป็นกระบวนการผลิตผักอินทรีย์ทั้งระบบรับรองมาตรฐาน IFOAM Organic Thailand อยากให้ผู้บริโภคมั่นใจนะครับว่าผักอินทรีย์เมืองธรรมเกษตรอำนาจเจริญเนี่ยครับอยู่ที่ไร่ภูตะวันออร์แกนิกฟาร์มและก็เครือข่ายเป็นผักที่ดีและมีคุณภาพไร้สารพิษพร้อมที่จะส่งตรงถึงผู้บริโภค ผมสุประชัยมิ่งขวัญเจ้าของไร่ภูตะวันออร์แกนิกฟาร์มจังหวัดอำนาจเจริญ การปลูกผักในระบบอินทรีย์เนี่ยแตกต่างจากกระบวนการปลูกผักในระบบเคมีหรือปลอดภัยยังไงหนึ่งก็คือกระบวนการปลูกผักในระบบอินทรีย์เนี่ยทุกกระบวนการเราไม่ใช้สารเคมีเข้ามาในกระบวนการผลิตตั้งแต่เมล็ดพันธุ์ไม่ใช่ GMO ไม่คลุกยาในกระบวนการผลิตใช้ชีวภัณฑ์ในการควบคุมโรคและแมลงใช้ในเรื่องของ Bio Extract ในเรื่องของสมุนไพรในการควบคุมจนถึงเก็บเกี่ยวนะครับเราไม่มีการใช้สารเคมีฟาร์มที่ไร่ภูตะวันของผมเนี่ยปลูกเกษตรอินทรีย์เป็นกระบวนการผลิตผักอินทรีย์ทั้งระบบรับรองมาตรฐาน IFOAM Organic Thailand เราจะเพาะกล้าก่อน 15 วัน แล้วเอาไว้ในเนอร์เซอรี่อนุบาลให้ได้ 15 วันนะครับเราก็ย้ายลงปลูกในแปลงปลูกเตรียมแปลงวางระบบน้ำแล้วก็ย้ายต้นกล้าลงปลูกซึ่งกระบวนการปลูกเนี่ยเราก็ตั้งแต่เราปลูกในโรงเรือนซึ่งควบคุมในเรื่องของความชื้นในโรงเรือนให้ปุ๋ยด้วยระบบ fertigation ให้ปุ๋ยไปกับระบบน้ำจนถึง 15 วันเรามีกิจกรรมถ้ามีวัชพืชขึ้นเราก็ถอนหญ้าใส่ปุ๋ยอินทรีย์รอบ 2 จนถึงครบ 30 วันในแปลงเราก็ทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วก็ส่งเข้าไปที่ Pre-Packing House เพื่อจะเตรียมพร้อมที่จะแพ็คเพื่อจะจำหน่ายให้กับลูกค้าครับ ในส่วนของ CP AXTRA นะครับต้องขอบคุณทางจัดซื้อนะครับที่ลงมาให้คำแนะนำให้ข้อมูลในเรื่องของการเป็นลูกค้าผลิตผักออร์แกนิกคุณภาพดีจำหน่ายให้กับลูกค้าเนี่ยเพราะว่าเรามั่นใจว่าทาง CP AXTRA จะสามารถช่วยในด้านของการตลาดให้กับทางเราได้มากนะครับ ในส่วนของอนาคตข้างหน้านะครับเรามีแผนที่จะขยายกำลังการผลิตเพื่อจะเพิ่มปริมาณของผลผลิตเพื่อส่งจำหน่ายเพิ่มมากขึ้นในพื้นที่ตัวจังหวัดอำนาจเจริญและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ อยากให้ผู้บริโภคมั่นใจนะครับว่าผักอินทรีย์เมืองธรรมเกษตรอำนาจเจริญเนี่ยครับอยู่ที่ไร่ภูตะวันออร์แกนิกฟาร์มและก็เครือข่ายเป็นผักที่ดีและมีคุณภาพไร้สารพิษพร้อมที่จะส่งตรงถึงผู้บริโภคในห้างสรรพสินค้าแมคโครเชิญชวนพี่น้องครับชาวจังหวัดอำนาจเจริญหรือว่าลูกค้านะครับที่สนใจอยากบริโภคผักออร์แกนิกนะครับตอนนี้เขามีช่องทางจัดจำหน่ายนะครับในห้างสรรพสินค้าแมคโครนะครับร่วมกับทาง CP AXTRA นะครับที่จะว่างจำหน่ายผักผลไม้นะครับผักสลัดทุกๆชนิดและก็ผักทั่วไปขอเชิญชวนพี่น้องนะครับที่มีความสนใจอยากบริโภคหรือเข้ามาไม่ถึงไร่ภูตะวันออร์แกนิกฟาร์มนะครับสามารถไปที่แมคโครจังหวัดอำนาจเจริญได้เลยนะครับแล้วก็อยากให้พี่น้องมั่นใจนะครับว่าผักออร์แกนิกมีการผลิตอย่างประณีตนะครับไร้สารพิษมี IFOAM เป็นตัวการันตีมาตรฐานสากลมี Organic Thailand เป็นตัวยืนยันว่าเป็นผักที่ไร้สารพิษจริงๆนะครับขอเชิญชวนพี่น้องลูกค้าที่สนใจนะครับเลือกแวะเลือกชิมในห้างสรรพสินค้าแมคโครของเขาได้เลยนะครับ